สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับเพื่อนๆครับจริงๆแล้วเนี่ยในคลิปนี้นะผมอยากจะเอา รวบรวมนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธมไม่ใช่ไม่ใช่ประวัตินะครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องของความคืบหน้านะครับในความเคลื่อนไหวต่างๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ในปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมาให้กับทุกคนได้ดูกันแต่ว่าพอดีว่าไปอ่านทางข่าวของฝ้าของเขมรนะครับในเขมรเขามีการออกข่าวนะเร็วนี้เองนะครับไม่ได้แบบนานมากนะครับก็เลยผมอยากจะหยิบยกนะครับในส่วนนี้เนี่ยมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันก่อนนะครับส่วนคลิปที่จะรวมเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกไปที่ตอนเที่ยงกันแล้วกันเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปต่างๆที่จะเข้ามาถึงพร้อมทั้งอย่าลืมไปกดติดตามเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ถ้าหากใครต้องการวิทยากรสามารถปรึกษาได้ฟรีนะครับขอบคุณมากครับ คือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ ผมได้ไปอ่านข่าวนะครับในพวกสื่อต่างๆที่เป็นของเขมรเองนะมันมีสื่อสำนักหนึ่งนะครับเป็นสำนักกัมพูเจียทเมยไดรี่นะครับเขาได้ลงพื้นที่นะไปพร้อมๆกับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งมีเขตชายแดนติดอยู่กับจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วข้ามมาที่ประเทศไทยก็คือข้ามมาที่ปราสาทตาเมือนธมนะ เออแล้วก็ยกขยงกันมาเนี่ยผมดูจากในคลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่ณเวลานี้เนี่ยดูจากในคลิปเนี่ยผมว่ามีไม่ต่ำกว่าร้อย ที่ติดตามมาทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นพวกข้าราชการนะครับผู้ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัยที่อยู่ฝั่งเขมรนะครับเข้ามาพูดคุยกับทหารไทย อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาบอกข้อหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นแล้วมันมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยค่อนข้างหละหลวมเอามากๆนะครับในเรื่องของที่เราจะปกป้องแผ่นดินของเราเองนะแล้วก็มันมีกระแสข่าวมาค่อนข้างเยอะมากเดี๋ยวยังไงผมจะทยอยเล่าไปทีละคลิปก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องราวที่ดูแล้ว มันสร้างความไม่สบายใจให้กับพวกเราพอสมควรเลยนะครับถ้าผมจี้ลงประเด็นเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมองเห็นถึงความรู้สึกที่ผมมีอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเนื้อข่าวนี้นะครับที่ มีการนำเสนอออกมาจาก สื่อของทางเขมรนะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ทางการสื่อของเขมรนะครับได้ลงเอาไว้ตามคลิปนี้เลยนะครับว่าเมื่อวันที่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับ นายมีนจันยาดาผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรมีชัย อ้างว่าสถานการณ์ในพื้นที่วัดตาเมือนอยู่ในภาวะปกติ เขากล่าวอ้างเช่นนี้ในขณะที่เยี่ยมชมพื้นที่วัดตาเมือน หรือว่าปราสาทตาเมือนนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ซึ่งสื่อบางสำนักนะครับได้รายงานว่าเกิดการปะทะ กันระหว่างวาจาระหว่างทหารกัมพูชาและทหารไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดขอให้ทั้งสองฝ่ายหารือกันโดยสันติ เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนของทั้งสองฝ่าย และในฐานะเพื่อนบ้านที่ดี เอาล่ะเพื่อนๆ นั่นก็คือเนื้อข่าวนะครับที่ อยากจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันคือตรงนี้เนี่ยที่เขาแปลออกมานะครับ ผมได้เอาไปแปลเรียบร้อยเนี่ยก็ได้ข้อความตามนั้นนะครับ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดบอกว่า มันอ่าเขาเรียกอะไรมันเป็นภาวะที่ปกติไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะ อันนี้แก้ตัว เพราะว่าคลิปนั้นน่ะมันเป็นคลิปที่ชัดเจนมากที่ทหารนายหนึ่งนะครับของทางกัมพูชาเนี่ยเข้ามา อ่าชี้พื้นที่เขตแดนแล้วก็พูดจานะครับไม่ดี ใส่กับทหารไทยแล้วก็ยังดึงเอาชาวบ้านเนี่ยเข้ามาร้องเพลงชาติด้วยแล้วบอกว่าเป็นภาวะปกติได้ไงอันนี้มันถือว่าไม่ปกติแล้วเพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยเข้ามาแล้วทีเนี้ยทางเราเนี่ยก็แบบ เราก็ไม่ได้ดูแลเขตแดนได้อย่างเต็มที่เชื่อไหมครับว่ามีทหารอยู่ไม่กี่นายเองนะครับที่อยู่ในบริเวณของปราสาทตาเมือนธมตรงนั้นนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องนะครับที่มีการถ่ายทอดออกมาแล้วมีมีทหารอยู่ไม่กี่คนเองทีเนี้ย เพื่อนๆดูนะครับตามคลิปนี้เนี่ยเพื่อนๆครับทางฝั่งเขมรเนี่ยมีผู้ว่ามาเห็นไหมฮะทางฝั่งเขมรมีนายทหารมาเนี่ยอยู่ในคลิปดูเลยนะฮะ นายนายทหารชั้นผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยแล้วก็พวกเจ้าหน้าที่ส่วนราชการต่างๆเนี่ยเข้ามาในพื้นที่นะครับ แล้วทุกอย่างมันคือพื้นที่ไทยเนี่ยถามว่าเข้ามารู้ไหมครับว่าแบบเนี้ยมันเป็นการเข้ามาแบบผิดกฎหมายเลยเพราะอะไรเพราะคุณไม่ได้เข้ามาโดยการใช้เอกสารใดๆในการที่จะเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้ซึ่งเป็นพื้นที่ไทยนะครับมีพาสปอร์ตไหมนะครับมีใบอนุญาตผ่านแดนไหมทำหนังสือมาหรือเปล่าเออเนี่ยในตามข่าวนี่ยังเขายังบอกเลยนะว่าในพื้นที่เนี้ยเป็นพื้นที่จังหวัดสุรินทร์มันไม่ใช่พื้นที่ทับซ้อนแต่อย่างใดมันเป็นพื้นที่ของไทยอันหนึ่งละมาอย่างผิดกฎหมายนะครับข้อที่สองที่ผมสังเกตได้ในข่าวนี้คืออะไรรู้ไหมครับเพื่อนๆ คือว่าทำไม ทหารชั้นผู้ใหญ่ ทำไมเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ทำไมข้าราชการ ทำไมผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ไม่เคยมาเลยไม่เคยเห็นข่าวนี้เลยผมไม่เคยเห็นข่าวว่าเจ้าหน้าที่รัฐของไทย มาอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เพื่อที่จะเข้ามาพูดคุยนะครับเนี่ยในวันที่เขามาเนี่ยโอเคแหละเขาอาจจะไม่ได้แจ้งเข้ามาถึงเขาก็มาเลยนะครับแต่ทำไมจนแล้วจนรอดจนป่านนี้แล้วทำไมทหารชั้นผู้ใหญ่ของไทยถึงยังไม่ค่อยเห็นหน้าเลยไอ้ที่เห็นผมเห็นจับไม้จับมือเนี่ยผมว่าก็ยังเป็นทหารแบบระดับ อ่าผู้หมวดหรืออะไรประมาณนี้ผมเนี่ยผมมองว่าน่าจะยังไม่ได้เป็นแบบ ใหญ่ขึ้นไปกว่านี้นะครับระดับพลตรีอ่าพลเอกหรืออะไรแบบนี้นะครับผมว่ายังเป็นทหารชั้นผู้น้อยอยู่ ทีเนี้ยทำไมระดับ ชั้นผู้ใหญ่ถึงไม่มาทำไมระดับแม่ทัพถึงไม่มาลงเลยคืออย่างน้อยคุณลงมาเพื่อให้กำลังใจนายทหารชั้นผู้น้อยต่างๆให้เขาได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเกิดความเชื่อมั่นเชื่อใจได้บ้างแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ก็ไม่มานะครับหรือหน่วยงานอะไรที่ควรที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยก็ยังไม่โผล่มาผมมีความรู้สึกไม่สบายใจมากๆเมื่อเห็นภาพแบบนี้สื่อออกมาแล้วเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับส่วนตรงนี้มากเขาบอกทางเขาเนี่ยเป็นบอกว่าเป็นพื้นที่ทับซ้อนแล้วเขาให้ความสำคัญขนาดนี้แต่ทางเราบอกว่ามันเป็นพื้นที่ของไทยแต่เจ้าหน้าที่ของไทยกลับหละหลวมนะครับมีประจำอยู่ไม่กี่นายนะครับไม่มีบังเกอร์แล้วก็ หลายๆอย่างที่ผมยังไม่เห็นในภาพผมมีความรู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอย่างยิ่งไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นเหมือนผมหรือเปล่าจากการดูข่าวแล้วมันสร้างความไม่สบายใจผมแหละคนหนึ่งที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยคือทำไมมันทำได้ขนาดนี้อ่ะเพื่อนๆเพื่อนเข้าใจไหมมันทำได้ขนาดนี้ในบ้านของเรา แต่เราเองเนี่ยกลับทำอะไรได้ไม่มาก ทั้งๆที่อยู่ในบ้านของเราเอง นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างนะผมอยากให้เพื่อนๆนะครับได้แสดงความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับมาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับภายใต้คลิปวิดีโอนี้เราจะได้ทราบหรือรู้แนวทางว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ถ้าใครมองดูแล้วเนี่ยเฮ้ยเราควรแก้ตรงนั้นนะเราควรทำอย่างนี้ทำอย่างงู้นนะสามารถนำเสนอแนะมาได้เลยนะครับเผื่อใครมาอ่านมาเจอเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาเจอเนี่ยเขาก็จะได้มองเห็นว่าเฮ้ยเรานั้นน่ะรักและหวงแหนในแผ่นดินของเราเหมือนกันนะครับไม่แพ้ทหารไม่แพ้คนในประเทศคนอื่นๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงเหลือเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมดูโฆษณาแล้วก็ท่องเพจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ